ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
คำว่าครูเปรียบไว้ได้หลายอย่าง เปรียบเรือจ้างรับส่งผู้โดยสาร ให้พ้นห้วงมหาชลาธาร ได้ข้ามผ่านถึงฝั่งสมตั้งใจ ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีคือพ่อพิมพ์เฝ้าหล่อหลอม ทั้งโอบอ้อมชี้นำทางสว่างไสว ปลูกฝังไว้ซึ่งคุณธรรมผ่องอำไพ ให้ก้าวไปตามครรลองของชีวารศ.ประกรณ์ปียากร เปรียบแสงเทียนส่องสว่างทางมืดมิด เพื่อให้ศิษย์แจ่มกระจ่างทางศึกษา จากไม่รู้ทั้งเขลาเบาปัญญา กับเก่งกล้าเลิศล้ำเพราะพร่ำเรียน ครูทั้งสองคือปูชนียบุคคลเปี่ยมล้นค่า ชาวรศ.นิด้าต่างเคารพนบนอบเสียน ทั้งกายใจจิตวิญญาณท่านเฝ้าเพียร เพื่อศิษย์รศ.หาดใหญ่นั้นได้ดีร่วมเชิดชูครูทั้งสองด้วยใจมั่น ที่สร้างสรรค์บ่มเพาะความเหมาะสม ในวันครูที่ 16 มกราคม ขอกราบก้มไหว้ครูดีสีแผ่นดิน
แดนดินถิ่นนี้บ้านเรา สุขสมร่มเงาให้เราชื่นเย็น ได้เรียนได้รู้ ได้ดูได้เป็น ทุกข้อประเด็นได้เห็นเข้าใจ แดนดินถิ่นนี้ ไม่เคยลืม รอยยิ้มเย็นชื่นยังจดจำไว้ รื่นรม ร่มเขียวพลิ้วเรียวเรียงใบ เหลืองคูณสวยโยกไกวเล่นลม